คุณคงรู้จักภาพยนตร์เรื่องเทอม 3 แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องเทอม 3 วันนี้ต้องเล่าจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องเทอม 3 กันครับ เทอม 3 เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่มาจาก 3 ตำนานหลอน 3 ภูมิภาค เหนืออีสานกลาง โดยสร้างจากเรื่องเล่าสุดหลอนที่มาจากรั้วมหาวิทยาลัย ที่เล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของตำนานผีมหาลัย ผลิตและสร้างโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนล เรื่องที่ 1 ขบวนแห่จากทางภาคเหนือ ตำนานสยองขวัญขบวนแห่หรือขบวนแดงไร้หัวในวันเข้าพรรษา เป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในภาคเหนือ โดยทุกๆวันเข้าพรรษาของทุกปี นักศึกษาหลายๆคนมักจะได้ยินหรือได้พบเห็นเรื่องราวสุดขนหัวลุก โดยมีการเล่าต่อๆกันว่าในสมัยหนึ่ง ครั้งที่เชียงใหม่ยังเป็นอาณาจักรล้านนา โดยในสมัยนั้นอาณาจักรยังมีเจ้าเมืองปกครองอยู่ ซึ่งเจ้าเมืองท่านนี้มีลูกสาวที่มีหน้าตาสิริโฉมงดงามเป็นอย่างมาก และเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกแคว้น ซึ่งนางมียศเป็นเจ้านาง เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเจ้านางได้พบเจอกับทาสหนุ่มที่แบกเสลี่ยง คนใหม่ของเธอ โดยทั้งคู่เกิดตกหลุมรักกัน แต่ด้วยในสมัยนั้นการรักกันนั้นยังมีเรื่องวรรณะที่เป็นอุปสรรค จนเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งคู่รู้ถึงหูของเจ้าเมือง ทำให้เจ้าเมืองโกรธมาก และบอกให้ทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์กัน โดยให้ล่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายและแยกกันไป แต่เรื่องราวก็ไม่ได้จบลงเช่นนั้น เพราะทั้งคู่ยังคงตัดใจจากกันไม่ได้ ตามคำสั่งของเจ้าเมือง ทำให้เจ้าเมืองต้องออกอุบายประหารทาสคนนั้น โดยบอกให้ทาสหนุ่มมาแบกเสลี่ยง ร่วมขบวนส่งเจ้าเมืองและเจ้านางไปประพาสป่า ครั้นเมื่อถึงกลางป่า เจ้าเมืองก็สั่งประหารทาสคนนั้นทันทีต่อหน้าเจ้านาง โดยการตัดหัว เมื่อเจ้านางเห็นก็เสียใจเป็นอย่างมาก จนตรอมใจตาย แต่ในบางตำนานก็เล่าว่า นางได้ดื่มยาพิษเพื่อฆ่าตัวตายตามทาสหนุ่มคนนั้น เจ้าเมืองเห็นเช่นนั้นก็เสียใจที่ลูกสาวของตนตาย เลยฝังทั้งคู่ไว้ด้วยกัน พร้อมกับสั่งประหารทาสทั้งหมดที่ตามมาในครั้งนั้นด้วยการตัดหัว จนกลายเป็นตำนานขบวนแห่ไร้หัวอันโด่งดัง ซึ่งเรื่องราวยังคงเล่าสืบต่อกันมา โดยขบวนของเจ้านางพร้อมกับทาสหัวขาด จะเริ่มเดินจากอ่างแก้ว ผ่านวงเวียนมนุษย์ ลงเนินหอสมุด ข้ามสะพานแดงตรงหอห้าชาย แล้ววนไปที่หอนาฬิกา ผ่านหอสี่และหอสามชาย ตัดเข้าหอสามหญิง แล้วมุ่งหน้าไปยังศาลาธรรม โดยขบวนแห่นี้จะเดินตัดผ่านไปเลย ซึ่งไม่ได้เดินตามทางปกติ โดยว่ากันว่าพื้นที่นี้คือเส้นทางขบวนที่เจ้านางเดินทางไปประพาสป่าเมื่อครั้งนั้น ซึ่งจะเป็นที่รู้กันในหมู่นักศึกษาว่า ถ้าถึงวันเข้าพรรษาเมื่อไหร่ ถ้าได้ยินเสียงขบวนแห่ หรือเคาะกังสดาล อย่าเปิดดู หรืออย่าออกจากห้องมาดู หรือตามหาเสียงนั้นเป็นอันขาด โดยมีการเล่าต่อๆกันมาว่า เมื่อครั้งหนึ่งมีนักศึกษาชั้นปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ ซึ่งไม่ทราบเรื่องราวสุดหลอนของเหตุการณ์นี้ ได้ยินเสียงและได้เปิดประตูห้องออกมาดูเพื่อตามหาเสียงจนไปพบเจอขบวนแห่ของเจ้านางและหายตัวไปอย่างลึกลับในเวลาหลายปีต่อมาได้มีนักศึกษาปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ ได้ยินเสียงขบวนแห่ของเจ้านางเขาได้เปิดแง้มดูและได้พบว่าในขบวนแห่ขบวนนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่หลังขบวนแห่ ที่ไม่ได้แต่งตัวเหมือนคนในขบวนโดยมีการแต่งกายที่แตกต่างไปอย่างมากซึ่งเมื่อจ้องมองดูดีๆแล้วก็พบว่าเป็นชุดนักศึกษาโดยคาดว่าน่าจะเป็นนักศึกษาที่เคยได้ตามหาขบวนแห่ขบวนนี้และหายตัวไปอย่างลึกลับนั่นเอง โดยมีการเล่าต่อกันมาว่าเขาน่าจะถูกไปเป็นทาสในขบวนแห่ เรื่องที่ 2 พี่เทคจากภาคอีสาน พี่เทคปริศนาตำนานสุดลึกลับเรื่องเล่าขานจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งทางภาคอีสานโดยเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนักศึกษาคนหนึ่งที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแห่งนี้แต่เนื่องจากการเดินทางมาไกลจากจังหวัดอื่นจึงทำให้พอมาถึงที่นี่ก็มืดแล้วจึงไม่สามารถหาที่พักได้พ่อแม่ของรุ่นน้องคนนี้จึงวนหาที่พักอยู่นานจนได้พบกับรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งที่อาสาจะช่วยเหลือหาที่พักที่ว่างในหอให้ชั่วคราวซึ่งพ่อแม่ของน้องเฟชชี่คนนี้ เห็นดังนั้นจึงได้ฝากน้องให้กับรุ่นพี่ให้ช่วยดูแล ต่อจากนั้นรุ่นพี่ได้พาน้องไปที่หอแห่งหนึ่ง และพาไปที่ห้องพักพร้อมกับจัดที่นอนให้ซึ่งด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางรุ่นน้องคนนั้นก็ล้มตัวลงนอนและหลับไปแต่เมื่อน้องเฟชชี่คนนั้นตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นกลับพบว่าห้องที่พักนั้นเต็มไปด้วยหยากไย่และฝุ่นสภาพเหมือนไม่มีคนอยู่เขาจึงเก็บข้าวของและรีบลงมาจากหอ และพบว่าตึกแห่งนี้เหมือนร้างมาหลายปีแล้วซึ่งเมื่อมองไปรอบๆก็ไม่พบใครและไม่มีวี่แววของรุ่นพี่พวกนั้นซึ่งทิ้งความฉงนสงสัยและความหลอนให้กับรุ่นน้องคนนั้นเป็นอย่างมากแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะยังมีเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับน้องใหม่ที่สถาบันแห่งนี้ซึ่งต่อจากนั้นรุ่นน้องก็ได้รับสิ่งของแปลกๆจากพี่เทคเช่นหนังสือที่มีด้ายแดงพันอยู่ และยิ่งนานวันเข้าก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนโดนแกล้งก็ได้เริ่มมีการสืบหาว่าใครคือพี่เทคคนนี้กันแน่แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็หาตัวพี่เทคคนนี้ไม่เจอ และถามกันไปกันมาก็ไม่มีใครเป็นพี่รหัสหรือรับเทคน้องคนนี้เลยแต่ในทางกลับกันน้องคนนี้กลับได้ของปริศนาพร้อมกับความน่ากลัวที่คืบคลานเข้ามาและมีคนเห็นน้องคนนี้เริ่มมีอาการแปลกๆพูดแปลกๆโดยในตอนกลางคืนเขามักลุกขึ้นมาพูดคนเดียวและมักจะเห็นน้องเฟชชี่คนนี้เหมือนพูดกับใครบางคนโดยเพื่อนๆปีหนึ่งต่างสงสัยและช่วยกันตามหาว่าใครคือพี่เทคคนนั้นกันแน่ จึงทิ้งเป็นปริศนาและเป็นตำนานให้เล่าขานสืบต่อๆกันมา 3. ศาลล่องหน จากภาคกลาง เรื่องเล่าจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านรังสิต ในภาคกลาง ที่เกี่ยวกับศาลล่องหน ซึ่งเล่าต่อกันมาว่าศาลนี้จะตั้งอยู่ตรงข้ามของมหาวิทยาลัย โดยมีบางคนเห็นและบางคนไม่เห็น ซึ่งถ้าใครไม่เคยเห็นหรือไม่เคยได้รับรู้เรื่องนี้มาก่อน มักจะได้พบเห็นศาลนี้ ซึ่งนักศึกษาที่ได้พบเห็นศาลนี้ ก็จะเห็นศาลอยู่ต่างที่ต่างรูปแบบกัน บ้างก็เห็นเป็นศาลปูนสีขาว บ้างก็เห็นเป็นศาลไม้ ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ และเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักศึกษาว่าศาลนี้มีอยู่จริงหรือไม่ จนมีการตั้งกระทู้ถามในโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเห็น แต่บางคนก็มาโต้แย้งว่าไม่เห็น ซึ่งเมื่อสืบค้นกลับไป ก็พบว่าแต่เดิมเคยมีศาลตั้งอยู่บริเวณนี้จริง แต่ถูกย้ายไปแล้ว ซึ่งเรื่องราวนี้จึงถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เทอม 3 ในตอนศาลล่องหน ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 3 นักศึกษาในงานประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ในคืนวันฮาโลวีนที่จัดขึ้นประจำคณะ โดยมีนักศึกษาคนหนึ่งได้ทำการลบหลู่ไปหยิบพวงมาลัยที่ศาลมาคล้องให้กับเพื่อน ซึ่งนำไปสู่เรื่องราวน่ากลัวที่เกิดขึ้น จนต้องมาขอขมาต่อศาล แต่เมื่อมาถึงพวกเขาต้องแปลกใจไปอีก เพราะศาลไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว พวกเขาจึงต้องทำการหาศาลเพื่อขอขมาอย่างเร่งด่วน เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับเรื่องราวของเทอม 3 ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ